สะพานไม้เขียม นะ
มาสะพานไม้เคี่ยม
Sukkasem เบส
ระวังตกน้ำเฮ้ยมีแตนด้วย
แดดด้วย
ระวังแตนต่อยองค์กรบริหาร
ตอนนี้เราจะเดินกันไป ค่อยๆไปกันนะวัยรุ่น เขาบอกระวังเด็กตกน้ำ
นี่ใครเอาไม้3 เมตรมานี่ถ่ายสวยเลยนะ
โอ้ปลาชะโดตายนะวัยรุ่น อืดเลย
เฮ้ยมีเต่าด้วย
แต่เต่าบอกอิ่มเลยเว้ย
เต่ากินด้วยเหรอ
เต่ากินปลาชะโดด้วยนะวัยรุ่นเห็นไหมโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยดูเต่าเต่ากิน
เต่าดุเต่าดุ
นี่เต่าไม่ต่อใจเลยเนี่ย
เต่ากัดชะโดตายเลยเห็นไหม เดี๋ยวมันก็ระเบิดนะวัยรุ่นเนี่ย นี่เนี่ย หนองใหญ่แอดชุมพรนะวัยรุ่นนี่คือสะพานไม้เคี่ยม
นี่ข้างบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์ด้วยเนี่ย
ใช่ทำดี
นี่ข้างบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์
เดินไปก่อนเลยวัยรุ่น
แผงโซลาร์เซลล์ด้วยข้างบน
วันนี้อากาศร้อนเหมือนเดิม เราเดินไปเอาไม่เอาแค่ตรงนั้นพอข้ามสะพานไปแล้วก็ลงแล้วก็เดินกลับ
นี่ใครก็เดินไปถึงนู่นเลย ตรงกวาง โอเค ร้อนมากนะครับวันนี้ ยี่ตรงแรกที่เราไปมาตรงนู้นนี่ ชมกวางชมกวาง จริงๆมันต้องเข้าอีกทางนึงนะครับ แต่ร้อนมากเลย นี่เราต้องขับรถกลับกรุงเทพอีกประมาณ400กว่าโล นี่ก็แบบขับไปแวะพักไปนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปแวะพักแถวหัวหินด้วยรอบหนึ่งก็ค่อยกลับบ้าน ทริปนี้บ้าบ้ามากครับ ขับรถมาอย่างเดียว ก็400ประมาณเท่าไหร่วะ497โล ไปถึงที่พักนะ ก็เดี๋ยวขับกลับอีกประมาณ497โลเหมือนกันแต่ว่าถ้าแวะก็เส้นทางบ่อยก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีก ออกมาก็แบบโอ้เสี่ยงความตายมากเลยรถ สุดนู้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเดินไปสุดนู้นแล้วเราก็เดินกลับดีกว่า แต่ไม่น่าจะมีอะไรนะสุดนู้น นี่ถ้าเอาไม้3 เมตรมาถ่ายสวยเลยนะวิว หัววิวมันได้อยู่อะ นี่ผมเอาไม้เมตร 20มาเอง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเมตร 20นู่นนะครับเป็นชมกวางนะอยู่ฝั่งนู้นเลย ถ้าชมกวางก็จะตรงขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าสะพานไม้เคียมเนี่ย เราต้องเลี้ยวขวาก่อน ก็ถึง จุดที่ชมกวางนะ เดี๋ยวเราเดินไปสู่นู่นดีกว่าไปดูกันว่ามันมีอะไร ก็ที่คลิปนี้จะเป็นคลิปนอกเหนือเส้นทางนะที่เราเดินทาง ก็ เอารถมาลองนะครับเป็น รถเดิม modify ก็ลุ้นด้วยเหมือนกันนะว่าแบบเอ้ยแม่งจะพังกลางทางไหมอะไรอย่างเงี้ย บ้ามากบอกเลย คือถ้าแบบพังกลางทางจริงคือแบบโอ้โห ลากกลับยาวอ่ะกว่าจะถึงกรุงเทพนะครับ400กว่าโลเกือบ500อ่ะอีก3 กิโลก็500แล้วอ่ะ เดินไปเดินมาเราจะเดินสุดแล้วนะ ก็วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะแต่ว่าช่วงนี้น่าจะยังไม่มีคนมา แต่ช่วงเย็นผมว่าน่าจะมีคน โอ้โห สะพานบางช่วงคือแบบ น่ากลัวมาก บรรยากาศแบบดีมากอะตรงเนี้ย แต่น่าจะไม่มีใครมา ครับคลิปนี้ก็ปิดแค่นี้นะ